สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับ PorexZ นะครับวันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า eFootball 4.2.0 แล้วนะฮะ ตอนนี้เราอัปเดตใหญ่ครั้งนี้เข้ามานะครับ มากับลูมินิเก้นะฮะโลธามาทิวแล้วก็โอลิเวอร์ค่ะนั่นเองนะเป็น epic นะที่เข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็มีการ collab นะฮะกับ กัปตันซึบาสะนั่นเองมาดูทางด้านของ quest กันเลยกันเนาะ ก็ quest เข้ามาจะได้เสื้อของทีม ซึบาสะไปนะฮะ แล้วก็เคลียร์ quest นะฮะ33 quest เนาะ ก็ login เกม 7 วันจะได้100ทองก็เป็นรูป ซึบาสะนะครับ อันนี้ เคลียร์ quest 6 quest นะฮะ นี่เคลียร์ quest 30 quest เอ๊ะอันนี้ login เกม 2 วันนะฮะ นี่นะ แล้วก็อันนี้ครับ เล่นกับบอทให้ชนะ 3 ตานะฮะ แล้วก็ยิงใน PVP ครับ 3 ลูกนะฮะ เอ๊ะ อันนี้อะไรอะ แอดไฟเอ๊ะ นี่คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรเนาะ นี่ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็นี่ครับเป็น quest ในอนาคตใช่ไหมเนี่ย coming soon ต้องรอนะฮะ ไม่มีประมาณนี้เลยนะ quest นะตอนนี้นะฮะ เอ๊ะ อันนั้นเขาให้ทำอะไรอ่ะ น่าจะรับของรางวัลไหมถ้าผม อ่านไม่ผิดนะ อ๋อแล้วก็มีรูปอะไรอะซื้อภาษาเหรอ อ๋อ สะสมแล้วน่าจะได้ของอ่ะทุกคน นะ สะสมแล้วน่าจะได้ของนะฮะ ก็มาดูต่อไป เป็นแพ็คโค้ดใหม่นะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะฮะว่ามี boost เดียวนะ เป็น quick counter กับเอาไวนะ boost balance ให้นะทุกคน แฟรงค์แลมพาร์ด boost เอา เอ้ย boost balance นะฮะ แต่ว่าเป็น quick counter เอาไว้น่าสนใจได้2อันเลย มีเท่านี้นะฮะสำหรับแพ็คนะ แล้วก็ มาดู epic ก่อน epic ก็จะมี เป็นเยอรมันฟีดซึบาสะกับเยอรมันเฉยๆ คือผมดูมาแล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยต่างกันแค่รูปแล้วแต่คนจะชอบนะทุกคน คิดว่าแล้วแต่คนจะชอบเพราะว่าไม่ได้เพิ่ม boost จาก เรื่องซึบาสะอยู่แล้ว นี่ประมาณนี้เลย ใครอยากได้ร่างปกติก็สุ่มอันนี้ นะ นี่ก็สุ่มอันนี้ไป ใครอยากได้ซึบาสะก็สุ่มอีกอันหนึ่ง เท่านั้นฮะทุกคน แล้วก็มี epic เจลีกมานะฮะ นี่เลยเจลีกนะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ POTW นะจะไปเร็วๆเลยทุกคน นำทัพโดยแม็กอลิสเตอร์นะครับ กาเบรียล มากาเยส มานูเอล นอย ชาลีเดคาเตเล่ครับขออภัยจากดานด้าเนาะ มันแล้วก็มากอนโลเลนเตนะฮะ เจฟฟิลนะฮะ แทมมี่อับราฮัมนะฮะ อังเคิลดิมาเรียนะครับ เจอราร์ดมาตินนะแล้วก็ไดเซนไมดะ อันโอ้โหใครเนี่ยมาคอ จากริวนะอายุ 20 โอ้น่าสนใจ แล้วก็ POTW นะจะมีโมซาร่านะฮะ ซันเซ็ตอามาดเดียโลนะครับ มาคูคูเรยา จัสตินไคเวิร์ดนะฮะ รามานิ แล้วก็ลูโดวิกบราสนะฮะอเล็กซานดาลาคาสเต้นะฮะจากลียงเนาะ แล้วก็ เควิน ชาดี้แล้วก็ เลนโดคาเบล่านะครับแล้วก็แจสเปอร์ เคริเซ่นะฮะ ว่าเนี่ยตัวไม่รู้จักไง มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่เข้ามาก็จะเป็นแบตเป็นตู้เหรียญนักบอลใหม่เนาะ นี่ฮะเป็น ครอบครัว จากเบนฟิก้านะฮะ แล้วก็คุณย่านะฮะ แจ็คกี้ลิดนะฮะ แล้วก็ดานีพาเลโจนะฮะพาเลโควะในหน้าพาเลโคอะ แล้วก็มอร์แกนกิบไว้นะฮะ แล้วเป็นนิคาโรโมดินะฮะ โรมี่แฟงนะ ก็เป็นเจลีกกับ ลีกตุรกีนะ ก็มีบราซิลนะใครอยากได้ตัวไหนก็ เข้ามาดูกันนะฮะ มีประมาณนี้เลย ก็ไปดูอย่างอื่นต่อ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นการยิงจุดโทษแบบใหม่ ดูทุกคน โคตรเท่ โอ้โห จะเท่ไปไหนล่ะแล้วคุณดูเสียงอินซีเมื่อกี้ ฮึบเข้าไป นี่ โอ้สวยนะเนี่ย ทำมาดีเลยนะ โอ้แล้วผมได้สุ่มพอดี ก็ประมาณนี้เลยนะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนะ มีอีเวนต์นะอีเวนต์จะมีได้ตั๋วประมาณ2ใบนะครับอันนี้นะครับ POTW ของ ยูโรป้าเอ้ยยูโรไอยูฟ่าลีกนะครับ นี่ ได้1ใบแล้วก็เป็น POTW ปกติประจำสัปดาห์อีก1ใบนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยได้ทองไปเล่นกันนะใช้ตัวจาก ลีก ไม่ใช่ลีกเขาตัวลีกเขาลิขสิทธิ์เกมอะ partner จะมี อาตาเลนเอซีมิลานอาร์เซนอลอาตาลันตาบาร์เซโลนาบาเยิร์นนะฮะ แล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พิซซ่าสปอร์ติ้งครับแล้วก็ลาซิโอนะ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีนี่ เหมือนทำเวลาให้เร็วปะคิดว่านะ ใช่ต้องทำเวลาให้เร็ว ได้พวก เนี่ยเหรียญอะไรพวกเนี้ย ข้างบนจะเป็น มีอะไรไหมไม่มีเนาะ มีโกลเด้นโกที่ว่าใครยิงก่อนชนะทุกคน ดูก่อนนะว่าได้ทองป่ะ ไม่ได้ทองนะอันนี้ก็ใครจะเล่นไม่เล่นก็ได้นะอ๋อแล้วก็เขาแจกมา2ตัวนะผมลืมให้ดู ทำไมหมุน ไหนดูซิ นี่นะฮะ อ๋อผมรับมาอย่างอ๋อยัง อ๋อผมรับก่อน นี่ฮะเป็นเมสซี่กับทาเคฟุสะคุโบะนะฮะที่แจกมานะตอนนี้ล่าสุดเนาะ นี่อันนี้ผมอัพให้ดูว่ามันตันเท่าไหร่ พอหรือเปล่าเหลือๆผมมาให้ดูนะ ออโต้ไปเลยเนาะก็ยังไม่มี สูตรอัพ แปลกๆนะ ประมาณนี้นะเมสซี่นะซับหลังก็โอเคนะ วิ่งไม่ได้เร็วมากเพราะว่าเป็น ตอนแก่เนาะ แล้วก็คูโบ โอ้กดผิดอันนี้ ต้องใช้เยอะนะ70,000นะ99เลยป่ะเนี่ย น่าจะ99คู่นะคิดว่าเนี่ย ไม่ว่าคูโบ98อะไรเงี้ย ผมหาทีมลงก่อน นี่แหละ นี่99นะเมสซี่นะคูโบน่าจะโอ้99 2ตัวเลยนะ ขอดูค่าพลังก่อน โอ้ยโอเคนะค่าพลังไม่แย่ทุกคน เล่นได้เลยนะคือถ้าใครไม่มีตัวดีๆก็เล่นได้เลยนะ การสวยนะเนี่ย ถ้าใครไม่มีตัวอย่างเงี้ย เล่นได้นะทุกคนไม่แย่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้อ้อนี่ผมไม่ลืมให้ดู แมทพาร์ทข้างในนะจะเป็น นี่ มันเทีย มัทเทีย อะไรแซคคานีอ่ะซังคานี อันอยู่ขับไปก็เป็นรีรอยซานี่นะ โอ้ลดราคานะทุกคน ลดราคา คุ้มนะ ซื้อไปนะ เพราะว่ามันได้พันทองนะราคาเต็ม คิดว่านะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่ามันได้เต็มไหมนะ ผมตัดบอกอีกทีแล้วมันได้ราคาเต็มไหมเนาะก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะ ก็มีเท่านี้เลยนะ น่าจะมีเท่านี้นะทุกคน ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้PorexZไปละจู้บ๊ายบายผมบอกแล้วว่าทุกภาษามีวนสองแน่นอน เตรียมตัวไว้ ไปละจู้บ๊ายบาย